มาดูกันครับว่า AI มันจะมาช่วยคนยังไง แล้วมันจะมาแย่งงานยังไงนะฮะหลายคนอาจจะเคยได้ยินนะฮะคำพูดที่ว่า AI ไม่ได้มาแย่งงานคน แต่คนที่ใช้ AI ต่างหากที่จะมาแย่งงานคุณนี่มันเป็นอะไรยังไง ผมเลยทำภาพนี้มาให้ดูนะฮะ จะได้เข้าใจง่ายๆนะ ภาพซ้ายนะ สมมุตินะฮะ อันนี้คือหลายอาชีพผมยกมาแค่4อาชีพเท่านั้นเองนะฮะ Marketing Graphic Design Developer Sales นะฮะ แต่ละคนเนี่ยจะมีความสามารถส่วนตัวหรือ skill ในด้านสมมติยกตัวอย่างมีแค่ด้านเดียว Marketing ก็มีความสามารถด้าน Marketing ด้านกราฟิก ด้าน Dev ด้านเซลล์ถูกไหมฮะ ที่ต่างกัน ซึ่งค่าเฉลี่ยของทุกคนเนี่ย สมมติผมบอกว่าของคนทั้งโลกเนี่ยมีค่าเฉลี่ยอยู่คะแนนเท่ากับ5นะครับ เพราะว่าเก่งแค่ด้านเดียว อย่างมากก็2ด้านนะฮะ แต่เจ้า Generative AI เนี่ยฮะ มันจะมา up skill เห็นไหม เป็นซูเปอร์แมนขึ้นมาเลย ใครก็ตามที่ใช้ AI Generative AI จะกลายเป็นซูเปอร์แมนขึ้นมาทันที เพิ่มขึ้นทุกๆด้านเลยนะฮะ แต่อาจจะไม่เท่ากับ Expert ในด้านนั้นนะ อาจจะแต่ค่าเฉลี่ยเนี่ย มันจะทำให้ค่าเฉลี่ย skill ของทุกคนเพิ่มขึ้น หมายความว่าอะไร หมายความว่าลองนึกภาพนะครับว่าเราเป็น Marketing นะ อยู่ๆเราใช้ AI ที่สร้างภาพออกมาเหมือน artist ได้เลย นี่เป็นครั้งแรกของโลกนะครับ ที่เราสามารถสร้างภาพภายใน1นาทีโดยที่สวยงามเหมือน artist ที่ใช้เวลาแบบ 3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งวาดออกมานะครับ ได้ผลลัพธ์เหมือนกันโดยที่เราไม่ต้องวาดรูปเก่งนะครับ 2นะฮะ Marketing คนเดิม เอาไปใช้ AI บอกว่าขอโค้ดหน่อย อยากสร้างเว็บไซต์ตัวนี้ ก็เป็นครั้งแรกของโลกเหมือนกันนะว่าอยู่ๆใครก็ไม่รู้ชาวบ้านอยากจะได้เว็บไซต์หน้าตานี้ขอโค้ดได้เลยจาก AI นี่ก็สามารถสร้างผลงานเท่ากับ Developer คนหนึ่งได้เลยนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ Marketing สามารถสร้าง strategy business ไปขายของคิด caption เหมือนเซลล์ได้ด้วยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีความสามารถในด้านนั้นก็ได้นะครับ อันนี้พูดถึง concept ก่อนนะอย่ายังไม่พูดถึงว่าเอ้ยเก่งไม่เก่งยังไงนะตอนนี้มันอาจจะยังไม่เก่งเท่าแทนหนึ่งคนจริงๆ แต่ concept มันเป็นแบบนี้แล้วมันจะเก่งขึ้นแน่นอนนะฮะเห็นหรือยังครับว่าใครก็ตามที่ใช้ AI จะกลายเป็นซูเปอร์แมนสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ เราจะเก่งขึ้นในทุกๆด้านเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ graphic design เราจะมีความรู้ในทุกๆด้าน up ขึ้นในทุกๆด้านเลยนะฮะ กลายเป็นซูเปอร์แมนเลยนะฮะ แล้วทุกคนลองคิดดูนะฮะว่าถ้าคนทั้งโลกใช้ ประเทศไหนใช้ได้ก่อนนี่คือชนะเลยนะฮะ เป็นครั้งแรกของโลกนะฮะที่จะมีช่วงเวลาแบบนี้นะฮะที่ประเทศหนึ่งจะแซงอีกประเทศหนึ่งได้นะครับ เอาแค่ขอคนไทย 1% นะ 600,000 คนใช้ AI กันทั้งหมดนะ เราจะมี productivity เพิ่มขึ้นแบบนี้นะ อาจจะ 2 เท่าก็ได้ ใครจะรู้นะ วันหนึ่งเราทำงาน 8-10 ชั่วโมง เราอาจจะเสร็จภายใน 6-7 ชั่วโมงนะครับ แล้วมีเวลาไปทำอย่างอื่น หรือทำงานแล้วก็ทำงานได้มากขึ้นนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญที่ทุกคนประเทศควรจะสนับสนุน ทุกคนควรจะสนับสนุน ทุกคนควรจะใช้ AI นะครับ แล้วไอ้ภาพขวาเนี่ยผมกำลังจะสื่อว่าแล้วมันจะมาแย่งงานยังไง แล้วมันจะมาเปลี่ยนแปลงยังไง เนี่ยสมมติเริ่มต้นจากคนธรรมดานะฮะ อย่างที่ผมบอก ตอนนี้เอาเป็น developer แล้วกันนะครับ developer dev ไม่เป็นเลยมาใช้ AI ก็สามารถได้ผลลัพธ์อะไรบางอย่างออกมา อาจจะมีฝีมือเท่ากับ junior นะครับ มันทำให้gap แคบลง ถูกไหมฮะ แล้ว junior ใช้ AI ล่ะนะครับ ก็อาจจะเก่งขึ้นเท่า senior ก็ได้นะครับ แล้ว senior ที่เก่งอยู่แล้วล่ะใช้ AI เขาอาจจะไม่เก่งขึ้น แต่ประหยัดเวลาการทำงานมากขึ้นทำงานได้หลายอย่างมากขึ้น เห็นไหมฮะว่ามันช่วยในรูปแบบไหน แล้วจะตกงานในรูปแบบไหน senior หลายคนยังดูถูก AI อยู่ว่า AI มันยังทำอะไรไม่ได้เท่าเราหรอกนะอย่าไปกลัวเลย เดี๋ยวไม่ต้องกลัวตกงานหรอก แต่ AI มันไม่ได้มาแย่งงานรูปแบบนั้นว่ามันจะต้องเก่งเท่าเราแล้วมาแย่งงาน แต่ AI มันทำให้ภาพรวมของงานน้อยลง สมมติมี 100 อย่างนะฮะ เด็กๆที่ใช้ AI junior ที่ใช้ AI ทำงานงานเสียเร็วขึ้น งั้น senior มีอยู่ 5 คน เอาออกไปสัก4คน เหลือ 1 คนไหม เรื่องมากดีนัก เงินเดือนเยอะดีนัก ออกเลยนะครับ มันอาจจะมาเป็นท่านี้นะทำให้งานภาพรวมน้อยลง การจ้างงานก็เลยน้อยลงด้วย งั้น AI ยังไม่จำเป็นต้องเก่งเท่าเราเนี่ย แล้วบริษัทใหญ่ๆก็คงมี solution มาเลยทีเดียวปึ้ง เฮ้ย ต่อไปนี้เราทำงานแบบนี้ ลดคนเลยนะครับ มันมักจะมาในรูปแบบนี้ แล้วเราในฐานะที่เป็นฟรีแลนซ์คนทั่วไปพนักงานทั่วไปทำไง เราต่อไปนี้เราก็ควรจะฝึกใช้ AI คุณจะได้เป็นดาวในหมู่เพื่อนๆ เวลาทำงานก็ไปแนะนำเพื่อนๆว่าเฮ้ยทำแบบนี้สิเขียนบทความแบบนี้ทำสไลด์แบบนี้นะครับทำงานเสร็จภายใน1นาที ภายในไม่กี่นาที หัวหน้าเห็นถึงความสามารถคุณนะต่อไปเรซูเม่อาจจะต้องแนบไปด้วยครับว่าคุณมี skill ใช้ AI หรือเปล่า นอกจากภาษาอังกฤษ นอกจากความสามารถส่วนตัวนะฮะ โอเค ทุกคนคงเห็นภาพนะว่ามันจะมาช่วยงานเราแล้วมันมาแย่งงานเราประมาณนี้